หากคุณกำลังวางแผนที่จะขอใบอนุญาตแหล่งที่อยู่ถาวร เพื่อย้ายไปอยู่กับคู่สมรสของคุณที่ประเทศสวีเดน คู่สมรสที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย คู่สมรสที่อยู่กินกันฉันสามีภรรยา แต่ไม่ได้จดทะเบียนสมรส หรือคุณวางแผนที่จะแต่งงานและจดทะเบียนสมรสในประเทศสวีเดน คุณฟังคลิปนี้นะคะ ก่อนที่คุณจะทำการสมัคร คุณจะต้องทำการตรวจสอบคุณสมบัติของตัวคุณเอง และตรวจสอบคุณสมบัติของคู่ครองของคุณที่ประเทศสวีเดน ว่ามีคุณสมบัติถูกต้องตามข้อกำหนดหรือไม่ หลังจากนั้นก็จะเตรียมเอกสารที่สำคัญสำหรับคุณและคู่สมรสของคุณค่ะ เมื่อพร้อมแล้ว คุณก็ทำการสมัคร และแนบเอกสารที่สำคัญของคุณและคู่สมรสของคุณ หลังจากนั้นรอรับอีเมล ซึ่งอีเมลนั้นจะมีแบบสอบถาม ซึ่งต้องการข้อมูลคู่ของคุณที่ประเทศสวีเดน เกี่ยวกับรายได้ แหล่งที่อยู่อาศัย และความสัมพันธ์ของคุณและคู่สมรสของคุณค่ะ ทำการนัดเพื่อทำการสัมภาษณ์กับสถานทูตสวีเดนที่คุณสะดวก หลังจากนั้นก็รอรับผลอนุมัติ หากเอกสารของคุณมีปัญหา หรือสถานทูตต้องการข้อมูลเพิ่มเติม ก็จะแจ้งกลับมา แต่ถ้าหากไม่มีปัญหา ก็รอรับว่าจะได้รับการอนุญาตหรือไม่ ซึ่งระยะเวลาที่คุณจะรู้ผลการอนุญาตนั้น ไม่มีระยะเวลาที่แน่นอนนะคะ แต่จากสถิติที่ผ่านมาไม่ต่ำกว่า 12 เดือนแน่นอนค่ะ